หากจะพูดถึงร้านกาแฟนะครับที่บรรยากาศดีแล้วก็ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพหลายๆคนที่เป็นสายคาเฟ่หรือคอกาแฟเนี่ยก็น่าจะนึกถึงร้าน Riva Floating นะครับที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำนครชัยศรีนะครับวันนี้ศูนย์สยามทรรศน์คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับก็ได้จัดงานขึ้นมาในธีมของจิบกาแฟและวัฒนธรรมนะครับมอง นครปฐมผ่านวัฒนธรรมร้านกาแฟนะครับก็วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณปาวนะครับเจ้าของร้าน Riva Floating นะครับสวัสดีคุณปาวนะครับ
สวัสดีครับ
ก็เดี๋ยว อยากจะให้คุณปาวแนะนำตั้งแต่แรกเลยว่าร้าน Riva Floating Café นั้นนะครับจุดเด่นของร้านเนี้หรือแนวคิดที่มาของร้านเนี้ยนะครับเกิดจากอะไรครับ
ครับผมเริ่มต้นจากการที่ผมทำงานประจำอยู่นะครับแล้วก็เริ่มเบื่อจากงานประจำตอนแรกผมทำออกแบบอยู่เนี่ยแหละครับเป็นออกแบบภายในอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เหมือนเราเริ่มอิ่มตัวจากการออกแบบตามในบริษัทที่เราประจำอยู่นะครับแล้วพอดีที่บ้านมีที่ผืนนี้อยู่ริมน้ำพอดีคุณพ่อก็คือคุณพ่อเนี่ยเป็นทำรีสอร์ทปานเทวีริเวอร์ไซด์นะครับทำมาก่อนประมาณ8ปีซึ่งมันก็ ไม่ค่อยได้แบบดีมากเท่าไหร่ก็กลางๆในด้านของด้านธุรกิจนะครับ พอดีผมก็ เบื่อพอดีแล้วทีนี้ก็อยากด้วยความที่เราเรียนดีไซน์หรือว่าอะไรพวกนี้ครับเราชอบไปนั่งทำงานตามร้านกาแฟอยู่แล้วครับก็เลยอยากมีร้านกาแฟเป็นของตัวเองอยากชงกาแฟอะไรเงี้ยครับ แล้วบวกกับเรา มีพื้นที่อยู่ริมน้ำแล้วเราก็เลยคิดว่าจะทำยังไงถ้าเราจะเปิดร้านกาแฟจริงๆเนี่ยจะทำยังไงให้มันแตกต่างจากคนอื่นซึ่งเมื่อก่อนก็จะแบบก็จะเป็นคาเฟ่ที่แบบอยู่ในเมืองอยู่ตาม interior สวยๆอะไรเงี้ยครับเราก็ทำไงให้มันแตกต่างกับ ร้านอื่นก็เลยคิดเป็นคอนเซปต์ขึ้นมาว่าไหนๆมีพื้นที่อยู่ริมน้ำเราลองมาทำเป็นแบบคอนเซปต์ floating ดูไหมครับมันก็คือแบบเหมือนเป็นร้านกาแฟลอยน้ำอะไรเงี้ยครับก็เป็นที่มาของคอนเซปต์ floating cafe ครับ
แล้วถ้าถามในแง่ของกลุ่มลูกค้าล่ะครับกลุ่มลูกค้าที่เป็น กลุ่มเป้าหมายหรืออาจจะแวะเวียนมาที่นี่บ่อยๆมีลักษณะแบบใดบ้างอะ
ตอนที่เราตั้ง target ขึ้นมาครั้งแรกเลยนะครับก็เหมือนเป็นกลุ่มที่วัยรุ่นจนถึงเพิ่งเริ่มต้นทำงาน วัยที่กำลังใช้เงินแหละครับแต่ว่าพอเปิดมาได้จริงๆแล้วก็จะแบบหลากหลายครับมีทั้งวัยรุ่นเด็กครอบครัวตอนนี้มันก็เหมือนแบบเป็นสถานที่ พักผ่อนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อแบบพาครอบครัวมา ออกจากกรุงเทพมาแป๊บหนึ่งแล้วมาแบบนั่งนั่งบรรยากาศแบบต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
พบว่าความจริงแล้วร้านเนี่ย ดูน่าสนใจตรงที่ว่ามาคนเดียวก็ได้ มาเป็นกับเพื่อนก็ได้มากับแฟนก็ได้มากับครอบครัวก็ได้อย่างเงี้ยมันดูเป็นร้านที่เหมือนรองรับ คนทุกกลุ่มได้นะครับ
ด้วยความที่ออกแบบมาด้วยแหละครับออกแบบให้มีมุมนั่งส่วนตัวก็มานั่งคนเดียวได้หรือว่าจะมีโต๊ะใหญ่ๆแบบหรือว่าจะมาเป็นกลุ่มกรุ๊ปปาร์ตี้อย่างเงี้ยเราก็ ตอบสนองได้เกือบทุกกลุ่มอะนะครับ
คือในแง่หนึ่งก็เริ่มต้นจากการเป็นร้านลับหน่อยแล้วก็มาสู่ร้านที่เป็นระดับ iconic คือเกินคำว่ามีชื่อเสียงไปแล้วนะแบบเหมือนทุกคนถ้านึกถึงร้านกาแฟลอยน้ำก็คงนึกถึง Riva Float ก็เลยอยากจะถามว่าหัวใจสำคัญนะครับของการทำธุรกิจร้านกาแฟให้ประสบความสำเร็จ
เราควรจะต้องปรับ เหมือนแบบพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะครับในด้านเรื่องของ ทั้งเมนูทั้งรสชาติอะไรเงี้ยครับเรามีคำติชมอะไรมาเราก็รับฟังไว้หมดนะครับก็พยายามจะแบบทำให้มันดีขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็ สมมุติว่า รสชาติเนี่ยมันเป็นแบบ แล้วแต่คนชอบอะนะครับใช่ครับเราก็พยายามปรับให้แบบว่าอยู่ตรงกลางให้มากที่สุดเพื่อจะได้แบบว่า
แล้วแต่คนชอบ
เป็นที่ยอมรับของคนในส่วนมากอะนะครับ
ถ้ามองในแง่ของ location ล่ะครับนะในแง่ของ location ของการตั้งอยู่คือนอกจากการตั้งอยู่ริมแม่น้ำแต่ว่าอยู่ในจังหวัดนครปฐมอ่ะคุณปาวคิดว่ามันมีจุดเด่นอะไรไหมของการที่จะตั้งอยู่ตรงเนี้ย
จุดเด่นของมันก็คือตั้งอยู่ตรงริมแม่น้ำลอยน้ำอยู่เนี่ยแหละครับแต่ว่าถามว่าเมื่อ8ปีที่แล้วครับการที่เราอยู่ location ลึกๆอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่ยากค่อนข้างยากซึ่งเมื่อก่อนก็จะโดนบ่นเหมือนกันว่าทำไมเข้ามาลึกจังอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าสังเกตจาก ร้านกาแฟสมัยเนี้ยครับส่วนมากก็จะแบบอยู่ลึกๆมน
ใช่
เกือบหมดแล้วครับก็เหมือนแบบตอนนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบที่ยอมรับแล้วว่าการที่จะเข้าไปหาธรรมชาติหรือว่าหาร้านกาแฟที่แบบว่าติดธรรมชาติอย่างเงี้ยก็ต้องยอมรับว่าเราจะต้องขับรถเข้าไปลึกหน่อยอะไรเงี้ยครับก็ไม่มีปัญหา
ครับ
ซึ่งลูกค้าส่วนมากก็จะเป็นลูกค้ากรุงเทพนี่แหละครับ
ครับ
ก็เขาขับรถมาถึงเราประมาณ 45 นาทีมันก็ดูเหมือนไม่ไกลก็เลยได้เปรียบกว่าจังหวัดอื่นนิดนึงอย่างพวกราชบุรีกาญจนบุรีอาจจะต้องเลยเราไปนิดนึงครับ
อยากจะถามในแง่ของ มุมมองของคนที่เป็นเจ้าของร้านกาแฟว่าไอ้วัฒนธรรมของการดื่มกาแฟในปัจจุบันเนี่ยคุณปาคิดว่าความนิยมของร้านของการดื่มกาแฟมันเกิดก่อนหรือว่าความจริงแล้วมันเกิดจากกระแสของร้านแล้วความนิยมของคนดื่มกาแฟก็เลยตามมา
น่าจะเกิดจากกระแสของร้านแล้วกระแสความนิยมของ ลูกค้าเปลี่ยนมานะครับเพราะว่าสังเกตจากว่า ส่วนมากบางทีคนที่มาเที่ยวคาเฟ่ร้านกาแฟเนี่ยก็ไม่ได้ดื่มกาแฟ ใช่ครับเหมือนเขาก็จะมาถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในความมุมมองของเจ้าของร้านเราก็อยากจะทำให้เขาได้ซึมซับ วัฒนธรรมการกินกาแฟที่ดีหรือว่าเป็นแบบ special ขึ้นอะไรเงี้ยครับเมื่อก่อนเราอาจจะแบบคุ้นเคยกับคั่วเข้มอะไรเงี้ยพอลูกค้าให้ความสนใจมากขึ้นเราก็ แนะนำให้ลองมาทานแบบเป็น special มากขึ้นเป็นแบบคั่วอ่อนลงมาไหมเป็น drip บ้างหรือว่าเป็นอะไรต่างๆเพื่อให้เขาเสพกับ วัฒนธรรมการกินกาแฟที่แบบว่าจริงจังมากขึ้นแต่ว่าถามถึงส่วนตัวผมผมว่า เกิน 50%ที่จะเข้ามาเพื่อถ่ายรูป
บรรยากาศต่าง
บรรยากาศอะไรเงี้ยครับ
ๆในอนาคต คุณปาคิดว่าจะ ทำอะไรเพิ่มเกี่ยวกับ Riva Floating อีกไหมครับ
ตอนนี้เราก็กำลังมี plan ที่จะทำตอนนี้อันนี้ที่เราอยู่นี่คือแพที่2นะครับอันนี้อันก่อนจะเป็นแพเก่าตรงนู้นซึ่งตอนนี้เราปรับเป็นให้เป็นแบบเป็น
แพเก่า
group party private party กับสัมมนาอะไรเงี้ยครับซึ่งตอนนี้มันก็เหมือนแบบกระแสตรงนั้นมันก็เริ่ม drop ลงไปแล้วทีนี้เราก็เริ่มว่าจะทำแพเก่าเพื่อจะแบบเป็น space ใหม่ๆเพื่อเข้ามาให้แบบ เป็นแบบพื้นที่ให้คนเข้ามาถ่ายรูปกันหรือว่าทำกิจกรรมอื่นๆในอนาคตกำลังจะปรับกำลังออกแบบอยู่ครับว่าจะทำเป็นในรูปแบบไหน ต้องรอติดตามดูครับ
ฟังดู น่าสนใจมากแล้วก็รอคอยก็นะครับวันนี้นะครับศูนย์สยามทรรศน์นะครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณปาวจากร้าน Riva Floating นะครับที่ในแง่หนึ่งเนาะร้าน Riva Floating ก็เพิ่มสีสันให้กับแม่น้ำนครชัยศรีของเราแล้วก็เป็นเหมือน destination ของวันหยุดหรือของวันธรรมดาถ้ามีใครมีโอกาสแล้วก็มีเวลาว่างแล้วมานครปฐมนะครับก็แวะมาที่
เชิญ
Riva Floating ได้นะครับวันนี้ขอขอบคุณคุณปาวมากนะครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ